พาไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะจะมีการแข่งขันจักรยานรายการใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะท่านอุปนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยท่านก็บอกว่ายืนยันค่ะว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่อำเภอทองผาภูมิพร้อมแล้วต้อนรับศึกจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามแรกของปีนี้ติดตามความพร้อมจากรายงานค่ะ
นายประเทศบุญยงนายกเทศมนตรีตำบลท่าขนุนในฐานะอุปนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่า
ขอให้น้องๆทุกคน ได้ทำหน้าที่ประจำนักเรียนเดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งนะครับทีมงานกู้ภัยก็จะเข้ามาน้องต่อนะครับเพราะว่าจะต้องประสานอะไร
อำเภอทองผาภูมิพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดศึกจักรยานประเภทถนนและเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่
พอไปยืนประจำจุดแล้วเนี่ย
1 ตนรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งทางเทศบาลได้เตรียมความพร้อมทุกด้านเอาไว้แล้ว 100% ทั้งสนามแข่งขันและที่พักรวมถึงลานกางเต็นท์ภายในเขื่อนวชิราลงกรณ์พร้อมเปิดให้บริการแก่นักกีฬาจากทุกสารทิศ
เราต้องสังเกตอะไรเราต้องทำอะไรก็ขอสวัสดี น้องๆนักเรียน
อุปนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยกล่าวอีกว่าสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้จองที่พักขอให้รีบจองโดยด่วนเพราะที่พักเกือบจะเต็มทุกแห่งแล้วในนามของพี่น้องชาวอำเภอทองผาภูมิยินดีต้อนรับนักปั่นทุกท่านทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยซึ่งจะเป็นการสร้างชื่อเสียงและประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติและชาวไทยได้รับรู้ว่าอำเภอทองผาภูมิมีของดีมากมายทั้งแหล่งท่องเที่ยวอาทิบ้านอีตองเหมืองปิล็อกตลอดจนอาหารการกินและถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในอำเภอทองผาภูมิให้ดีขึ้นมีเงินสะพัด
การแข่งขันกีฬาครั้งนี้ที่เราเห็นว่าจะมีนักกีฬาทั้ง ชาวไทยและก็ต่างชาติที่เข้ามาแข่งขันในครั้งนี้นะครับเขาก็จะมาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอทองผาภูมิของจังหวัดกาญจนบุรีกันหลายวันนะครับมาเริ่มตั้งแต่ทำการซ้อมนะครับจนถึงวันแข่งขันจนเสร็จสิ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ มากระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีของเราด้วยนะครับมาสร้างรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ที่พักรีสอร์ทโรงแรมต่างๆนะครับอาหารการกินร้านค้าร้านขายก็สามารถที่จะ มีการจับจ่ายซื้อหากันเพิ่มจากปกติขึ้นนะครับก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนกับอำเภอของเราครับ
พร้อมกันนี้สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยจะพิจารณาคัดเลือกนักกีฬารุ่นประชาชนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรุ่นเยาวชนทั้งชายและหญิงที่มีผลงานโดดเด่นในการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพล คัดเลือกมาเป็นนักปั่นทีมชาติไทยไปเข้าร่วมการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับการแข่งขันวันที่ 16 มกราคมเป็นการแข่งขันจักรยานประเภทถนนรายการ Time Trial โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายอนุสรณ์สง่าแสงนายอำเภอทองผาภูมิเป็นประธานในพิธีเริ่มแข่งขันเวลา 9 นาฬิกาใช้เส้นทางภายในเขื่อนวชิราลงกรณ์ระยะทางรอบละ 10.8 กิโลเมตร สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพชัยวัฒน์เหมนภะ รายงานจากเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี